สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับในรายการ Hum zazatv วันนี้เราจะมารีวิว ซุปกัน นี่นะ เป็น อิ่มดี มีเจ้าตัวนี้มีเอ่ม วิตามิน เอ วิตามิน ซี และ ธาตุเหล็กนะครับ ก็อร่อยอยู่ เดี๋ยวเราจะมาสอนทำเลย นี่คือช่วงใหม่ของผมนะครับ ช่วง ทำอย่างไรให้อร่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ เก็บก่อนนะ เราไปดูที่การน้ำร้อนกันเลยนี่ โอเค ให้เรานะครับ ตัดก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตัดได้นะครับ โอเคนะ นี่ครับตัดอย่างนี้สองฟองนะครับ ได้แล้วนี่นะครับเทเลยครับ รสชาติออกจะนมนมนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับทิ้งด้วยนะครับ เก็บไว้ก็จะเป็นขยะรกบ้านเมืองครับ มันจะเป็นผงนะครับ ก็ไปที่กาน้ำร้อนนะครับ ถ้าเราใส่สองฟองเราต้องกดน้ำหกครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก ครบครับ ก็หยิบมา อย่างเงี้ยครับ เป็นน้ำครับ เราก็นำช้อนมานะนี่ช้อนนะ ออกมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าบ้านไม่ได้เปิดไฟเปิดไฟนะครับเรามาที่สว่างก่อนนะครับ อ่ะสว่างนะครับ คนนะครับ อืมกลิ่นโคตรหอมอ่ะ ใครอยากกินก็เขียนส่งมาเลยนะครับ ให้พิมพ์ว่า อิ่มดีโคตรอร่อยนะครับ อิ่มดีโคตรอร่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้ซองหนึ่งนะครับ ซองหนึ่งนี้ต้องใส่น้ำร้อนสามครั้งนะห้ามมากเกินไปนะครับ สามเจ็ด โอเคครับ อืม ขอดื่มก่อนนะ อร่อยเหาะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ